ความรักของนิวและภรรยาแยกกันอยู่แล้วจริงหรือไม่ ล่าสุดนี้เป็นอย่างไรมาตามกันค่ะสำหรับนักแสดงชายอย่างนิวชัยพลที่ต้องบอกเลยว่าหลายคนรู้จักและคุ้นหน้ากันดีนะคะ เขาเป็นนักแสดงชายที่มีดีกรีเป็นถึงพระเอกชื่อดัง และต้องบอกว่าหลายคนเองก็ชื่นชอบเขาอย่างมากค่ะด้วยความที่หน้าตาดีสาวๆก็ยกให้เป็นขวัญใจ แต่ก็ต้องอกหักกันทั้งประเทศค่ะ เพราะว่าล่าสุดนี้เขาไม่โสดแล้วเขาเองกำลังคบหากับแฟนสาวสวยนอกวงการและจูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวาห์เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ซึ่งงานแต่งงานของเขาจัดขึ้นเมื่อวันที่ 18 ตุลาคม 2564 นะคะ ซึ่งแฟนคลับเองเนี่ยก็แห่ไปแสดงความยินดี รวมถึงเพื่อนๆในวงการบันเทิงเองนั้นก็ไปร่วมงานแต่งกันอย่างมากมายค่ะ ล่าสุดหนุ่มนิวเผยให้แฟนๆได้ฟังกันแล้ว เผยว่าชีวิตแต่งงานเนี่ยก็ดีสบายๆ ไม่ต้องปรับอะไรเยอะ เพราะว่าเป็นเพื่อนกันมานานก็10 กว่าปีแล้ว แค่การใช้ชีวิตที่เวลาอาจจะไม่ตรงกัน เลยเกิดปัญหาเกี่ยวกับการนอน ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่ที่สุดในชีวิต ก็พยายามจะปรับแก้ปัญหาตรงนี้นะ แต่ค่อนข้างจะลำบาก ทำให้ถึงขั้นเคยพูดเรื่องแยกห้องนอนกันเลย แต่ก็โชคดีที่ยังไม่ถึงขั้นนั้น เพราะว่าตนเองไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเหมือนกันสำหรับเรื่องทายาทแผนเดิมก็คือกลางปีนี้ เพราะอยากให้เกิดหลังตรุษจีนปีหน้า เพราะฉะนั้นเดือนมิถุนายนและกรกฎาคมก็จะลองปล่อยแล้ว ซึ่งตนขอใช้วิธีธรรมชาติ แต่ใจก็หวังว่าอยากได้ลูกแฝด เนื่องจากตนเองและภรรยายังมีแรงอยู่ ก็คงสนุกกันดี เบื้องต้นตรวจสุขภาพเรียบร้อย ตั้งใจไว้ว่าจะมีลูกทั้งหมด 4 คน ยังไงก็ขอให้มีความสุขกับการใช้ชีวิตคู่ค่ะ